สวัสดีครับผมก็มาพบกับผมแบบนี้ทุกคลิปและทุกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาสอนพับงูปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาดงูกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อ่าผมทำไว้เป็นตัวต้นแบบนะครับ อ่าเท่มากเลยนะครับ อ่าสวยด้วยครับ โมเดลลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้พับคือกระดาษ ขนาดเท่า เอ สี่ นะครับ ใช้สีอะไรก็ได้ตามที่เราอยากจะใช้พับนะครับ อ่าแต่ที่จริงเราจะทำให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ในการพับนะครับ อ่าวิธีทำนะครับ ขั้นแรกให้เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่าให้เส้นด้านข้างตรงนี้ประกบติดกันตรงรอยนะครับ อ่าถ้าใครดูคลิปอื่นของผมแล้วนะครับทำเป็นแล้วก็ทำก่อนผมไปได้เลยนะครับ จากนั้นตัดนะครับ ตัดส่วนที่เป็นส่วนสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมด้านข้างนี้นะครับ ให้เราตัดตามรอยนะครับ ตามรอยเส้นตรงนี้นะครับอ่าเมื่อตัดออกจะได้เป็นกระดาษรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ อ่าส่วนนี้เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรได้นะครับ ต่อมาให้เราพับครึ่งนะครับ พับครึ่งของสามเหลี่ยมนะครับ กางออกนะครับ ต่อมาให้เราพับมุมด้านข้างนะครับ ข้างไหนก็ได้นะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัดนะครับ ให้เราพับเฉียงมานะครับ ให้เส้นตรงสันส่วนสามเหลี่ยมตรงนี้ประกบและตรงรอยกับเส้นกึ่งกลางรอยพับเก่าที่เราพับนะครับ อ่าวิธีทำและสูตรนี้ถ้าใครดูผมตลอดก็จะพอเดาได้แล้วนะครับ ก็ทำไปก่อนผมเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยก็หัดทำไปพร้อมผมได้นะครับ อ่าต่อมาให้เรากางออกนะครับ และให้เอามือสอดเข้าไปนะครับ จนสุดเลยนะครับ และใช้มือดันมันลงมาและตรงข้างบนที่ปล่องนี่ก็พับลงมานะครับ และกดลงนะครับ ต่อมา จะได้เป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับให้เราพลิกกลับนะครับจากนั้นนะครับ และทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่าใครที่ยังทำไม่ได้ดูไปอีกรอบเลยนะครับ ค่อยๆพับลงนะครับ อ่าเมื่อทำตามผมแล้วนะครับจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ต่อมาให้เราดูนะครับให้เราเลือกพับนะครับโดยการด้านที่เป็นด้านเปิดแบบนี้นะครับมีรอยเปิดได้แบบนี้นะครับเราจะให้เป็นด้านล่างนะครับและตรงที่เป็นมุม สามเหลี่ยมแหลมปิดแบบนี้นะครับ อ่าหันกระดาษดูได้นะครับเราจะให้เป็นส่วนด้านบนนะครับ อ่าให้เรา พับเฉียงตรงด้านข้างนะครับ พับขึ้นไปนะครับให้ ประกบและตรงรอยเส้นกึ่งกลางนะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ สูตรและวิธีทำนี้ ในแบบของผมจะทำได้หลายชิ้นงานเลยนะครับใช้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ต่อมาให้พับมุมบนลงมานะครับ พับจนสุดเลยนะครับ เมื่อพับแล้วจะได้เป็นรอยรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรากางออกทั้งสามมุมนะครับ กระดาษก็จะได้รอยแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรา ใช้นิ้ว ดึงตรงนี้เปิดขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไปจนสุดแบบนี้นะครับตามรอยที่เราพับนะครับและให้เราใช้นิ้วพับด้านข้างตามรอยที่เราพับเช่นกันนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นพับลงนะครับ เมื่อพับถูกจะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมยาวๆแหลมๆแบบนี้นะครับตั้งขึ้นไปนะครับ ต่อมาให้เรา พลิกกระดาษกลับนะครับและทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ดูไปนะครับสำหรับใครที่กำลังหัดทำนะครับหรืออยากทำได้แบบผมนะครับ ในทุกๆขั้นตอนพยายามพับให้ เรียบและสัดส่วนตรงด้วยนะครับเพื่อความสวยงามและเรียบร้อยของชิ้นงานนะครับ อ่าผมก็พับทั้งสองด้านเสร็จแล้วเหมือนกันเลยนะครับก็จะได้ลักษณะที่เหมือนกันเลยนะครับเมื่อพลิกกลับแล้วนะครับ ต่อมาให้เราพับด้านบนลงมานะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อทำแล้วนะครับ ต่อมาให้เราพับมุมด้านบนสามเหลี่ยมนะครับ ให้เราพับลงมาให้ประกบกับรอยเส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีรอยอ่อนๆอยู่นะครับเราสามารถมองได้นะครับ ให้เราพับลงมาแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกและพับไปด้านหลังด้วยนะครับ เราพลิกกระดาษกลับมาดูด้านหลังได้นะครับ จากนั้นเมื่อพับแล้วก็กางออกเหมือนเดิมนะครับ และต่อมาขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะครับต้องดูผมดีๆนะครับใครที่กำลังหัดใหม่ๆยังทำไม่เป็นนะครับ ให้เราดึงตรง ด้านข้างตรงปลายแหลมใหญ่ตรงนี้นะครับให้เราดึงนะครับ ดึงจนป่องนะครับให้เราหันดูด้านบนนะครับ อ่าให้มันป่องแบบนี้นะครับ และจากนั้นให้เรา ใช้นิ้วค่อยๆดันนะครับ ดันตรงมุมรอยที่เราพับไว้นะครับ อ่าเราสามารถเอานิ้วสอดไปด้านล่างได้นะครับ ให้เราค่อยๆพับตามรอยนะครับ อ่าให้ใช้นิ้วดันด้านข้างมาแบบนี้นะครับเก็บเข้าด้านในนะครับ เมื่อทำถูกและเป็นตอนเสร็จก็จะได้เป็นลักษณะ เป็นเหมือนตัว X หรือตัวกากบาทนะครับอ่าแบบนี้นะครับ พับเก็บแบบนี้นะครับ จากนั้นกดลงเลยนะครับ อ่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ยากหน่อยนะครับสำหรับคนที่ทำชำนาญแล้วก็ยากเหมือนกันนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รอยแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรา ดูด้านข้างแบบนี้นะครับ ด้านที่เป็นด้านในนะครับ ให้เราเลือกด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับข้างไหนก็ได้นะครับสองข้างนี้นะครับ ให้เราใช้นิ้ว สอดเข้าด้านในแบบนี้นะครับและ จับและใช้นิ้วดันนะครับ ดันแบบนี้นะครับดันขึ้นไปแบบนี้นะครับ และพยายามใช้นิ้วจับตรงปลายแหลมด้วยนะครับ จับตามแนวยาวนะครับเป็นเหมือนจับจีบนะครับ และให้เราใช้นิ้วค่อยๆดึงส่วนนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับมันจะเลื่อนขึ้นนะครับมันจะสามารถปรับได้นะครับ ให้เราเลื่อนจน ให้มัน ประกบชิดและตรงกับมุมรอยเส้นตรงด้านในนะครับเห็นไหมครับมันจะมีรอยเส้นอยู่นะครับ และจากนั้นให้เราพับเก็บเลยนะครับพับลงเลยนะครับ อ่ากดลงเลยนะครับ อ่าเมื่อทำถูกก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ามุมตรงนี้จะประกบกันตรงเป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ หางนะครับเป็นเหมือนหางงูนะครับ ต่อมา ด้านข้างตรงนี้ให้เรา พับขึ้นไป ให้ตรงรอยตรงนี้เลยนะครับพับตามรอยเส้นตรงด้านในตรงนี้เลยนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับใช้นิ้วสอดด้านในนะครับ และพับขึ้นไปนะครับ และพับเก็บนะครับ อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรา พับตรงด้านหน้านี่นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของที่เป็นส่วนแขนของงูปีศาจนะครับ ให้เราพับเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะครับ ให้ตรงรอยเส้นตรงนี้นะครับ ให้ประกบกันนะครับ อ่าพับเฉียงไปและกางออกนะครับและพับอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับให้ เพื่อให้มันเกิดรอยทั้งสองมุมสองข้างนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และให้เราใช้นิ้วจับจีบนะครับ จับจีบทั้งหมดตามแนวยาวนะครับแบบนี้นะครับ ไปจนถึงตรงปลายมุมแหลมนะครับและให้เรา ค่อยๆพับขึ้นนะครับ ให้เราค่อยๆพับขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าให้ใช้นิ้วดึงออกแรงหน่อยนะครับ ให้มันเป็นลักษณะ เฉียงแบบนี้นะครับ อ่าให้มันเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับตกสำหรับตรงปลายแหลมนะครับ อ่าพับแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาพลิกกลับและทำเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองด้านนะครับ อ่าดูไปอีกรอบได้นะครับ อ่าข้างนี้ผมก็พับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเมื่อพับเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะครับให้เรา พยายาม จับจีบตรงปลายแหลมนะครับ แบบนี้นะครับใช้นิ้วจับจีบแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นลักษณะเรียวแหลมเล็กนะครับ อ่าให้เราจับจีบเยอะๆเลยนะครับ และค่อยๆพับลงนะครับสำหรับ มุมแต่ละส่วนนะครับ อ่าพับลงนะครับ ให้เส้นตรงด้านบนตรงนี้เป็นลักษณะตั้งฉากเส้นตรงนะครับให้ เส้นตรงด้านบน ประกบตามรอยกับ เส้นตรงด้านในรอยตรงนี้เลยนะครับ อ่าเมื่อทำแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับอ่าจะเป็นส่วนแขนของมันนะครับ ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างเช่นเดิมเลยนะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะดูยากหน่อยนะครับ ค่อยๆทำไปได้นะครับ สำหรับคนที่กำลังหัดนะครับ อ่าข้างนี้ของผมก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ต่อมาให้เรา ทำส่วนแขนต่อนะครับโดยการให้เรา พับเฉียงลงมานะครับ พับเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ อ่าเป็นจะงอยเล็กๆนะครับพับเป็นลักษณะตั้งฉากเส้นตรงนะครับ อ่าเราจะดูในแนวนี้นะครับ อ่าวิธีดูคือให้เราดูตรงส่วนหางนะครับให้ตั้งฉากเส้นตรงนะครับแบบนี้นะครับ และเทียบกับอันนี้นะครับ จากนั้นกางออกนะครับและให้เราใช้นิ้วสอด เข้าด้านในและ ใช้นิ้วอีกนิ้วดันมันเข้ามาและพับกดลงเก็บเข้าด้านในนะครับ อ่าค่อยๆพับนะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เล็กมากๆเลยนะครับก็จะมีความละเอียดอ่อนและ ยากหน่อยนะครับ อ่าเมื่อพับแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับเฉียงตรงนี้ และทำเหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าให้เรา ทำให้มันหันไปคนละมุมนะครับ อ่าอันนี้หันมามุมนี้นะครับและทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่อันนี้ให้เรา ดันมาด้านหลังนะครับ และพับเก็บนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนของแขนนะครับ อ่าส่วนของแขน ก็จะเสร็จแล้วนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับของข้างหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันเลย อ่าแบบนี้นะครับ เราสามารถทาบเทียบกันได้นะครับในแต่ละส่วนนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ หรือใครจะทำเหมือนผมก็ได้นะครับ เพื่อให้สัดส่วนแต่ละส่วนมันเท่ากันและสวยงามมากขึ้นนะครับ อ่าผมก็ทำส่วนแขนเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะครับ ต่อมาเราจะพับมุมเป็นมุมเก็บของส่วนหางนะครับ โดยการให้เราพับมุมตรงนี้มานะครับ อ่าพับลงมานะครับ ให้เส้นตรงด้านบนนี่กับด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับ ประกบกันนะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกนะครับ ทั้งสองมุมเลยนะครับ และพับเก็บเข้าไปด้านในนะครับ ตามรอยเดิมที่เราพับเลยนะครับ อ่า เมื่อพับเก็บแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ อ่า ก็ผมพับเก็บแล้วทั้งสองข้างนะครับ ต่อมาให้เราพับมุมตรงนี้นะครับ พับมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ให้เส้นตรงนี้ ตรงรอยกับเส้นตรงด้านล่างนะครับ ทั้งสองด้านเหมือนเดิมนะครับ กางออกนะครับ เมื่อพับเสร็จแล้วนะครับ และให้เราพับเก็บเข้าไปด้านในนะครับ อ่า เราสามารถมองในมุมนี้ได้นะครับ อ่าก็เสร็จแล้วครับส่วนของหางมันนะครับต่อมาเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับคือส่วนของหัวมันนะครับจะเป็นส่วนนี้ นะครับ ต่อมาให้เราพับ ตรงนี้เป็นลักษณะเส้นตรงพับมานะครับ อ่าให้เส้นตรงด้านข้างสองตรงนี้ประกบตรงรอยกันนะครับ อ่าพับตามแนวยาวเลยนะครับ อ่าเริ่มเท่แล้วนะครับนี่ อ่าพับมาแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรากางออกนะครับ และพับเก็บเข้าด้านในนะครับ ตามรอยเดิมนะครับ อ่าก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราพับส่วนหัวเป็นลักษณะเฉียงนะครับพับเฉียงลงมานะครับ พับเฉียงลงมาแบบนี้นะครับ และจากนั้นกางออกนะครับและใช้นิ้วสอดเข้าไปและใช้นิ้วอีกนิ้วดันลงมานะครับและพับเก็บเลยนะครับ อ่า และพับกดนะครับก็จะได้ เป็นตามรอยที่เราพับนะครับ ต่อมาให้เราพับเป็นลักษณะตั้งฉากเส้นตรงพับมาแบบนี้นะครับ กางออกนะครับและทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เอาเข้าด้านในนะครับสำหรับส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อพับแล้วนะครับ ต่อมาให้เรา ใช้นิ้วดึงส่วนปลายแหลมด้านในสุดมานะครับ อ่าพับมาให้ประกบตามรอยมุมด้านบนแบบนี้นะครับ พับตรงมาเลยนะครับ และจากนั้นให้เราพับส่วนหัวเก็บทั้งหมดนะครับ อ่าเก็บให้ได้เป็นลักษณะที่แบนแบบนี้นะครับ อ่าและต่อมา ให้เราพับเฉียงตรงนี้หน่อยนะครับ พับเป็นมุมเล็กนะครับ พับขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราให้เราพับเป็นเหมือนเขี้ยวมันนะครับ อ่าแล้วจากนั้นให้เรา ใช้นิ้วดันและพับเก็บเข้าด้านในนะครับ อ่าทีนี้เราก็จัดแต่งและปรับในแต่ละส่วนได้ตามความสวยงามเลยนะครับอ่าก็ จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่างูปีศาจของผมนะครับ เป็นสูตรที่ผมคิดเองนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเท่มากเลยนะครับและสวยงามด้วยนะครับ อ่าสวยงามครับ อ๋อและอีกอย่างผมลืมบอกส่วนของส่วนหางเราสามารถปรับได้ตาม ความใจชอบนะครับโดยการให้เราม้วนใช้นิ้ว หรือปากกาหรือแท่งอะไรก็ได้ม้วนทำให้หางมันงอคดเพื่อให้เป็นรูปทรงดูมีมิติและสวยงามขึ้นได้นะครับหรือจะพับแบบนี้ก็ได้นะครับ พับไปลักษณะเส้นตรงแบบนี้นะครับ อ่ากดไม่ต้องแรงมากนะครับและเอาออกนะครับนี่ หางก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ คือเพิ่ม ความมีมิติให้มันได้นะครับ อ่าอันนี้ตัวแรกของผมนะครับ อ่าตัวแรกของผมนี่ ผมพับส่วนหัวลงมาเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อ่าและคลิปนี้พิเศษหน่อยนะครับ สำหรับชิ้นงานของผมตัวนี้นะครับพิเศษหน่อยนะครับคือผมนำมัน มาเพื่อให้มันตั้งได้นะครับอันนี้เป็นแท่งพลาสติกนะครับ อ่าเพราะว่าโมเดลชิ้นงานของผมตัวนี้มันตั้งไม่ได้นะครับ ผมเลยทำตัวนี้เป็นตัวเสริมมานะครับ อ่าวิธีใส่ก็ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ว่าอยู่เสียงอะไรบ้านมีทำ ไอ้ต้นตัดต้นมะละกอมะละกออะไรมาบ้านเราเนี่ย
อ่าก็จะตั้งยากหน่อยนะครับ อ่าโต๊ะของผมมันเป็นผิวแบบนี้นะครับเลยตั้งยากหน่อยนะครับ
ได้ยินเสียงใคร
อ่าผมลองกับตัวนี้ดูนะครับ อ่าตัวนี้ตั้งได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอลองตั้งตัวนี้ดูก่อนนะครับ อ่า <laughs> ตัวนี้มีปัญหานิดหน่อยนะครับ อ่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้แบบนี้ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ และถ้าอยากให้ผมสอนพับตัวอะไรหรือว่าสอนทำประดิษฐ์อะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ก็วันนี้ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ